ไม้แขวนที่ประสบปัญหาแบบนี้ไหมคะมันหักมันงอแล้วมันก็เป็นสนิมวันนี้น้องมีไม้แขวน
ดูนะ ดูบรรยากาศนะครับ กรีดยางไปแม้ได้สัก5 แถวเอง เดือดร้อนเลยเนี่ย เห็นไหมครับ เต็มถ้วยแป๊บเดียวนะ โอ้ถ้าได้แบบนี้นะ ชาวเกษตรกรสวนยาง ทั้ง ทั่วประเทศเลยนะ อยู่ได้เลยอย่างเงี้ย แต่นี่มันคือน้ำฝนครับ <laughs> เสียหายเลย ก็ท่านเทวดาเขา แกล้งเรา <laughs> ก็ดูคึมมาแล้วใจคอจะไม่ให้เราทำมาหาแดกเลยนะครับ <laughs>
เชิญแดงแม่หนูเล็กผู้ชายใช้ได้ไหม
เพราะนี่มันก็
ใช้ได้หมดทั้งผู้ใหญ่
บรรยากาศนี้ก็เข้ามา3 วันครึ่งนี้นะครับ เมื่อเช้าเห็นอากาศดีๆก็ออกมา กรีดยางกัน แต่ผลสุดท้ายกรีดแล้ว ฝนตกแกล้งกันเสียนี่ ว้าวว้าวว้าว เจ๊ง เจ๊งครับ ยังไงก็ แชร์กันกดติดตามมาด้วยเด้อแค่นี้ก็แย่แล้ว เดี๋ยวว่าจะไว้จะ ถ่ายคลิปเมื่อยามลำบาก แบบนี้มาให้ดูกันอีกเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้รวยๆทุกท่านนะ ครับสวัสดีครับ มันไม่ใช่น้ำยางมันเป็นน้ำฝน